อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Mumineen กับ Muminah Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายกิจกรรมวัตรประจำวันของเรานะคะ <laughs> เราก็จะมาเล่าการอธิบายในโรงเรียนของเรา แต่เรารัดเข็มขัดแล้วด้วยความปลอดภัย
แป๊บนึงนะ ขอถามหน่อยนะคะ กล้องใส่แบบ
โอเคค่ะ นะคะ กิจกรรมประจำวันโรงเรียนของเราก็คือ เราจะมาเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้ฟังด้วยนะ คือเราอะอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมกำลังนั่งกินทาโร่ตอนเข้าแถวอยู่ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งอะมาจกปูเราแล้วก็บอกว่าเอ้ยขอกินหน่อยดิเราก็เลยให้ไปเส้นหนึ่งแล้วเขาก็เดินหนีไปเลย แล้วพอเราเข้าแถวเสร็จแล้วก็เราไม่ได้กินนมนะเราก็ไม่เล่าให้ฟังหรอกว่าเราไม่ได้กินนมนั่นแหละ แล้วเราก็ เรียนไปคาบแรกคาบแรกก็คือคาบวิชาภาษาอาหรับครูให้สอบเราได้4 เต็ม 6นะ
ถามหน่อย
นั่นแหละทุกคน
ถามหน่อย
แล้วเราอะคาบที่สองก็เรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเลิกเรียนแล้วเราก็ละหมาดแล้วเราก็ได้เล่นตุ๊กตาเต่าน้อย ตุ๊กตาเต่าน้อยเชิญค่ะ อยู่นี่ค่ะ พี่สาวเรานิสัยไม่ดีเลย เขาได้โยนตุ๊กตาเต่าน้อยเข้าไปในห้องน้ำจนน้องเปียกเหม็นมาก แต่ว่าเราก็ได้กลับบ้านมาแล้วแต่ตอนนี้เราก็อยู่ตรงตลาด
อย่าถ่ายโดนนะ